ยืนยันชัดเจนไม่มีเคอร์ฟิวไม่มีล็อกดาวน์เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้นายกรัฐมนตรีประกาศชัดถามกันต่อเลยพรุ่งนี้บังคับใช้เรื่องอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะครับ การสอบการอบรมการเสวนาห้าม การจัดกิจกรรมที่มีคนชุมนุมเกินกว่า50คนก็ห้าม ปิดผับบาร์คาราโอเกะอาบอบนวดหรือกิจการที่อยู่ในข่าวอย่างน้อย14วัน คีย์หวยด้วยนะจ๊ะ ร้านกาแฟร้านอาหารเปิดได้ไม่เกิน3ทุ่ม ร้านกาแฟร้านอาหารเปิดไม่เกิน3ทุ่ม take home ได้ไม่เกิน5ทุ่มเซเว่นปิดไม่เกิน5ทุ่ม ร้านสะดวกซื้อตลาดโต้รุ่งซุปเปอร์มาร์เก็ตถนนคนเดินเปิดได้ถึง5ทุ่ม ยิมฟิตเนสเปิดได้ถึง3ทุ่มการแข่งกีฬาให้จัดได้แต่ต้องจำกัดผู้ชมเช่นการให้ชกมวยแต่ต้องไลฟ์สดห้ามเข้าไปดูในสนามเป็นต้น ภาครัฐให้ทำ work from home เต็มรูปแบบและขอความร่วมมือเอกชนให้ทำ work from home เป็นหลักหรือสลับวันทำงานนั่นแสดงว่าราชการไม่ปิดแต่ว่าติดต่อไม่ได้นะจ๊ะจำไว้14วันหลังจากนี้ ผู้ติดเชื้อทุกคนย้ำว่าผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทุกคนต้องเข้ากักกันโรคกักตัวในสถานที่ที่รัฐจัดไว้ให้ห้ามอยู่บ้านเฉยๆมาตรการที่ว่าจะต้องมีการใช้บังคับอย่างน้อย2สัปดาห์และหลังจากนี้จะมาประเมินกันใหม่ส่วนมาตรการในการชดใช้การเยียวยายังไม่มีการพูดถึงถ้ามีการแจกเงินเดี๋ยวผมจะรีบเอามาอัปเดตให้ฟังนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน